จู่ๆคุณผู้หญิงคนนี้ค่ะขับรถไปบนทางด่วนใครไม่รู้นะพุ่งออกมายืนขวางหน้ารถแล้วบอกขอติดรถไปด้วยค่ะ
ไปลงด้วยได้ไหมผมขอลงหน่อยผมขอลงข้างหน้าหน่อยดิ
Start recording emergency video.
โอ้โฮ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ นี่คือ
เอ
จะขอติดรถเข้าไปด้วย
อ
แต่ว่ากระโชกโฮกฮากแบบนี้ เลย
โอ้แล้วพอไม่ให้เมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ๊บตอนท้ายไหมเอาหมวกกันน็อกฟาดรถเลยอ่ะ
อาๆๆครับ
คุณผู้ชมเนี่ยตั้งแต่จังหวะที่ผ่านจุดเก็บเงินขึ้นทางด่วนไปอะค่ะอันนี้ยังไม่ได้เกิดอะไรเนาะแค่จะชี้ให้เห็นนะคะว่าจุดที่ไปเจอผู้ชายคนนี้มายืนในพื้นที่ของทางด่วนเนี่ยไม่ได้ไกลจากด่านเก็บเงินซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้น
อืม อ๋อ
ไม่รู้เข้ามาจากไหนเห็นไหมเนี่ยขับผ่านไปได้แป๊บหนึ่งด้านซ้ายมือผู้ชายคนนี้ค่ะสะพายเป้ในมือถือหมวกกันน็อกเขาก็เดินมาลักษณะขวางหน้ารถเลยนะคะแล้วก็ปาดมาก่อนที่เราจะได้ยินเสียงนี่แหละว่าขอติดรถไปด้วยได้ไหมลงข้างหน้านี้
เออ อืมๆ อืม
ประโยคแรกๆน้ำเสียงไม่เท่าไหร่นะแต่คือคุณผู้หญิงเขาขับมาคนเดียวไงคะที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถรู้สึกไม่ใช่แล้วพอออกตัวเท่านั้นอ่ะโอ้โหเสียงเสียงผู้ชายก็คือมาด้วยอารมณ์แล้วก็ฟาดด้วยหมวกกันน็อกไปที่รถอะค่ะ
ครับ อืม ไม่เอาวินาทีแรกก่อน ถ้าเราเจอแบบเนี้ยคุณจ๊อย
โอ้
ไม่อยากจะลดกระจกคุยด้วย หรือว่าเปิดประตูให้แน่นอนนะ
ใช
หนึ่ง คือ่คนแปลกหน้า
อืม
สอง คือในมือมีหมวกกันน็อก
ค่ะ
สาม คือเขาเป็นผู้ชาย คนขับรถเก๋งเป็นผู้หญิง
ใช่คุณเป็นใครไม่รู้และสงสัยอีกอย่างขอสี่มันเขตของทางด่วนอ่ะคุณมาได้ยังไง
เออ นั่นน่ะสิ
มันจะไม่เหมือนถนนทั่วไปนะถนนทั่วไปเออมันข้ามถนนข้างทางเป็นร้านค้าเป็นบ้านว่าไปใช่ไหมคะแต่ทางด่วนทางด่วนคือเขาจะต้องแบบมีรั้วกั้นอยู่แล้วอะค่ะคุณโผล่มาจากไหน
เออ ครับ มาจากไหน เออ
ใช่ไหมคะแล้วทำแบบนี้ก็คือทำลายทรัพย์สินนะเอาหมวกกันน็อกทุบรถไปอะนะคะ
ครับ
ยังดีเกิดขึ้นตอนกลางวันแต่เห็นแล้วก็หวาดเสียวเหมือนกันคุณผู้หญิงผู้เป็นเจ้าของรถแล้วก็เจ้าของเหตุการณ์เจ้าของกล้องนี้นะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามีนาคมตอนนั้นเนี่ยขับรถจะกลับไปคอนโดทางด่วนนี้ค่ะอยู่เลียบแม่น้ำถนนพระรามสามช่องนนทรีนะคะผ่านด่านเก็บเงินได้แป๊บหนึ่งเจอคนนี้ลักษณะเป็นชายวัยกลางคนเข้ามาทำอย่างที่ว่าไปบอกขอไปลงด้วยได้ไหมขอลงหน่อยขอลงข้างหน้าหน่อยเด้อย่างเงี้ยค่ะ
อื้อฮือ
เธอก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยขับรถออกมาแต่ก็โดนทุบรถไปอีกหลังจากที่เธอออกมาแล้วเนี่ยก็แจ้งสายด่วนของการทางพิเศษนะคะเห็นว่าตำรวจก็ลงพื้นที่ไปจุดที่เธอแจ้งหลังจากที่เธอออกตัวมาแล้วนะแต่ไม่เจอชายคนนี้แล้ว
อา
ตำรวจก็ตรวจวงจรปิดเห็นว่ามีกระบะคันหนึ่งมารับผู้ชายคนนี้ไป
อ๋อ
อื มทีนี้เธอสงสัยนะคะว่าชายคนนี้ขึ้นมาอยู่บนทางด่วนได้ยังไงมันไม่ได้ไกลกับด่านเก็บเงินทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เห็น
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ากระบะที่เขาไปด้วยเนี่ย ขอติดรถไปด้วยเหมือนกัน หรือว่ารู้จักกัน
เออนั่นสินะคะคุณผู้ชมเนี่
เออ
ย
Start recording emergency video.
อันนี้ก็ต้อง ไปตรวจสอบต่อเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะทางด้านเจ้าของคลิปคุณผู้หญิงเนี่ยตั้งใจที่เอามาโพสต์เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะเวลาขับรถไปคนเดียวไปไหนมาไหนนะคะ เตือนเลยว่าทุกครั้งขึ้นรถปุ๊บล็อกรถทันที
เออ จริง
ถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ชายคนนี้เขาเปิดล็อกรถขึ้นมาได้ไม่อยากจะคิดว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ดีที่ล็อกรถเอาไว้นะคะและอีกอย่างก็คือตรวจเช็คกล้องหน้ารถนะให้ใช้งานได้ตลอดเวลาด้วยนะคะเราจะได้มีหลักฐานในการดำเนินคดีค่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะจอดแต่ว่ามันมีรถปาดหน้าเราก็กดสัญญาณไฟฉุกเฉิน
ครับ
แก้มก็เลยไม่มั่นใจว่าผู้ชายคนนั้นเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าการที่เราเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินอะคือเราจะจอดรับเขาก็เดินมาที่รถแล้วเขาก็ดึงประตูรถเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดึงฝั่งข้างคนขับเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเขาจะขึ้นมานั่งข้างเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้มก็
อืม
ยิ่งตกใจไปอีกก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่เราอะกดล็อกถ้าขึ้นรถแล้วเรายังไม่ได้สตาร์ทรถหรือเรายังไม่ได้ออกอะก็อยากให้ทุกคนอะล็อกรถเลย
เรื่องเก่าด้วย อืม
เออคือลำพังถ้าแค่แบบเดินมาแล้วแบบขอติดรถไปด้วยแล้วถ้าเราไม่ให้แล้วผ่านไปอันนี้ยังว่าไปอย่างว่าเออเขาอาจจะเดือดร้อนหรืออะไรแต่นี่คือพอแสดงทั้งอารมณ์แล้วทุบรถเนี่ยไม่ใช่ละ
อืม อืม คือเท่าที่เคยเห็น อ่ะ อย่างเช่น ตามภาพยนตร์ ตามละคร เขาจะต้องโบกใช่ไหมส่งสัญลักษณ์ให้รถจอด
อ่าอ่าใช่ต้องโบกก่อน
แต่นี่เล่นมาเดินอยู่กลางถนนขวางเล้ยอ่ะ
ค่ะ โอ ใช่
เจตนามันแปลกๆแล้ว แล้วก็ถือหมวกกันน็อกฟาดใส่รถเขาอีก
อืม
อันนี้เป็นการทำลายทรัพย์สินของคนอื่นเขาด้วย
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างที่สังเกตคือเขาถือหมวกกันน็อกแบบนี้หรือเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออ
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ไหน
ซึ่งมอเตอร์ไซค์มันขึ้นทางด่วนไม่ได้
ใช่ไหม นั่นน่ะสิเขาเขาโผล่มาจากไหนแล้วมอเตอร์ไซค์เขาจอดไว้ไหนเขาถือหมวกกันน็อกมาแบบเนี้ย
เออ ครับ
หรือว่าจริงๆแล้วไม่ได้ขี่เอามาเป็นอาวุธหรอหรืออะไร
อืม
สุดจะเดาจริงๆต้องถามตำรวจค่ะตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆค่ะบอกแบบนี้ว่าได้ประสานกับสน.ทางด่วนหนึ่งเนี่ยไล่วงจรปิดดูแล้วเห็นว่าชายคนนี้เขาโบกเรียกแท็กซี่หมายถึงว่าน่าจะติดกระบะแล้วไปลงข้างล่างทางด่วนใช่ไหม
ครับ
พอลงปั๊บเรียกแท็กซี่ไปส่งย่านรามคำแหง รู้แค่นั้นนะคะยังไม่รู้พิกัดที่ชัดเจนเพิ่มเติมนะก็ต้องติดตามตัวนะมาสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม เออ นะ คุณพี่ผู้ชายที่อยู่ในภาพ ถ้ารู้ตัวนะครับ ตอนนี้อยากให้ออกมาชี้แจงหน่อยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมีการเอาหมวกกันน็อกฟาดใส่รถคนอื่น แล้วพี่ไปอยู่บนทางด่วนได้ยังไง
อืม ค่ะ
นะ ยังให้ความเป็นธรรมอยู่นะ รอฟังคำชี้แจงคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเจอแบบนี้ผวาเลย ต่อให้เป็นผู้ชายที่ขับรถแล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน
กลัว อ่า ใช่ ค่ะ
นะครับ